ใครเป็นคนจีบใครก่อนเฮ้ย อ่ะชี้นี่คืออะไรชี้นี่ให้ตอบหรือว่าชี้เป็นว่าเป็นเขา
ครับอ๋อถามเหรอครับ
<laughs> อะไรเนี่ย
เขาก็ยอมรับเขายอมรับเขายอมรับคือ
ให้เรา จีบยังไงจีบยังไง
จีบในที่เนี้ยมันไม่ได้เริ่มจากว่าเราจะไปจีบอะไรเขาหรอกคือเราเริ่มจากความหวังดีแหละเราก็คิดว่าเรามีแต่สิ่งดีๆให้กับเขาอะไรเงี้ยเราไม่ได้คิดว่าวันวันหนึ่งเขาจะต้องมาเป็นแฟนผมวันหนึ่ง
อืม อืม อืม
อะไรเงี้ยแต่แค่ว่า ผมมีแค่ความรู้สึกว่าเอ้ยอยากให้เด็กคนเนี้ย มีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขแค่นั้นเอง
อืม
นะแบบนี้
แล้ววันแรกที่รู้ว่าถือว่าก่อนนั้นน่ะมันคือแบบว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่เหมือนเอ้ย มาแปลกๆหรือว่ามาวันนี้พิเศษอะไรเงี้ยรู้เลยเหรอ
หนูรู้เลย ใช่หนูเป็นคนรู้เลย
จริงป่ะ
หนูมี sense ดีอะไรเงี้ย
ด้วย
เซนว่า
ปกติเป็นคนมี sense ดีอยู่แล้ว
<laughs> ทำไมเขา take care เรามากจังเลยอะไรเงี้ย
ใช่คือหนูเอะใจมานานแล้วแหละแต่แค่แบบไม่ชัวร์อะไรเงี้ย
อ้าวแล้วไม่รู้เหรอเนี่ยด่าเนี่ยแอบชอบเบสอยู่เหมือนกันนะ ไม่มี sense เลยเหรอ
อันนี้มี sense ว่าไม่ใช่ค่ะอันนี้มี
อันนี้ไม่ใช่ <laughs> เออยังไงเอายังไงอันนี้ไปแบบไปเผลอ
sense ว่าไม่ใช่
แบบ
คือเขาดูแลดีแบบดีผิดปกติอะ จนหนูถามเขาว่าแบบเฮ้ยพี่ดูแลนางเอกทุกคนแบบนี้ปะเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม
เขาบอกว่าไม่เขาไม่เคยดูแล
เออ เดี๋ยวไปสืบให้
อ่ะหนูก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่แบบหนูก็เอ๊ะแบบเอาน้ำให้ปัดผมให้
<laughs> อืม
หนูเมื่อยก็แบบเข้ามาแบบนวดแบบจับๆอะไรแบบเนี้ยถอดรองเท้าให้อะไรแบบเนี้ยค่ะหลายอย่างมากตั้งแต่ก่อนที่แบบจะเริ่มคุยกันนะคะ
อืม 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 อืม
ก็เลยแบบ
ไม่บางครั้งเราก็พูดตรงๆไม่ได้เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ทำอะไรเท่าที่เราทำได้ก็คือความ
อ่า แสดงออก อืม
ใช่
หวังดีนั่นแหละครับ
อืม
ใช่หลายๆอย่างอะไรเงี้ยหนูก็เลยเอะใจแต่ว่าพอเขาก็เอะใจไปเรื่อยๆหนูก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยจนแบบว่าเนี่ยแหละเขาก็เลยแบบว่าทักมาตามที่ทุกคนรู้อะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็หนูก็แบบเออก็น่าจะใช่อะไรก็คิดกับในตัวเองในใจว่าแบบน่าจะใช่แหละอะไรเงี้ย
คือพอแล้วแหละ
<laughs> พี่เขินพี่เขินโถ
ไม่อะคิดในใจว่าแบบว่าเออน่าจะใช่อะไรเงี้ยแล้วก็ใช่
เอาแล้ววันแรกที่
ค่ะ
เรียกว่าเริ่มคบกันเนี่ยจำได้ไหมวันอะไร
มันยังไม่ได้คบกันพี่วันนี้เรื่องจริงเลยนะด้วยถ่ายละครด้วยกันด้วยแล้วคือคนแบบคนคาดหวังเยอะ
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคบกันเนี่ยบางทีแบบถ้าทะเลาะกันล่ะแล้วมาถ่ายละครด้วยกันมันจะได้ไหม
อืม อันนี้น่ากลัว
คนอื่นอาจจะทำได้แต่สำหรับเบสเบสทำไม่ได้เพราะว่าเบสยังใหม่อยู่คือเบสไม่สามารถจัดการความรู้สึกตัวเองได้ที่แบบว่าเราไม่ถูกกับคนนี้แต่ต้องมารักกันอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขอะเวลามากอง
อืม เพราะฉะนั้นต้องมีระยะก่อนอะไร
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าคุยกันไปเรื่อยๆ
ประมาณนึง
คือความสัมพันธ์ที่จีบกันอะความสัมพันธ์แบบจีบกันคุยกันมันจะมีความสุขใช่ไหมคะผู้หญิง แต่ถ้าเมื่อคบกันแล้วมันก็จะมีเหตุผลนู่นนี่นั่นทำให้แบบว่าทะเลาะกันบ้างงี่เง่าใส่กันบ้างอะไรเงี้ยมันจะทำให้ความสุขตรงนั้นมันลดลง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการจีบกันคุยกันอะอย่ารีบก็คือแบบจีบกันไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆมันมีความสุขอยู่แล้ว
อ่า อ่า
เราอย่าเพิ่งแบบว่าเฮ้ยรีบๆคบจะได้มีความสุขกว่านั้นจริงๆพอคบกันอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันเยอะก็ได้อะไรเงี้ยหนูคิดแบบนี้หนูก็เลยรู้สึกว่าก็คุยกันไปก่อนอะไรเงี้ยคือไอ้เรื่องคบไม่คบอ่ะก็คือต้องอาจจะรอละครจบหรือแบบอนาคตอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่า
คือตอนนี้ที่เป็นอยู่มีความสุขแล้วก็เลยคิดว่าก็เลี้ยงให้แบบมีความสุขไปแบบนี้เพราะว่าละครเราก็ต้องร่วมงานกันอยู่
อืมอืม อ่า
ใช่ค่ะ
คือผมก็รู้สึกว่า
จริงนี่เรื่องจริงเลยนะ
นี่ได้คุยกันใช่ไหมแบบเนี้ย
คุยกันนะผมก็รู้สึกว่าคือเห็นอยู่แหละว่าทุกคนคาดหวังอะไรเงี้ยแต่
คุยหนูก็บอกเขาอย่างนี้
อืม
สุดท้ายคือด้วยอาชีพการงานใช่อยู่เราเป็นดารานักแสดงแต่สุดท้ายดารานักแสดงก็คือยังไงก็คน
อ่า
ยังไงก็คือหัวก็เราก็มีหัวใจ
มีเจ็บมีอ่า
ใช่แล้วก็ผมก็คือคนธรรมดาชาวบ้านคนหนึ่งนี่แหละเพราะฉะนั้น
ใช่
คือผมก็เชื่อว่าไม่มีใครที่อยากคบเลิกเลิกหรอกเพราะฉะนั้นอ่ะไม่
อืม
ใช่
ว่าจะเป็นดาราหรือคนธรรมดาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆจนกว่าวันหนึ่งเนี่ย แม้ว่าสุดท้ายจะได้เป็นไม่ได้เป็นหรือว่าวันไหนมันจะพร้อมไม่พร้อมผมยังเชื่อเสมอว่า
บางทีอาจจะ
หัวใจจะบอกเองว่า
บางทีอาจจะคุยกันไปเรื่อยๆแล้วก็แบบเอาเป็นกันแล้วเหรออะไรอย่าง
พร้อมหรือยัง
อ่าอ่า
นี้ก็ได้ค่ะบางทีมันไม่ต้องแบบ
ซึ่ง เหมือนแบบการกระทำอะไรทุกอย่างมันอาจ
อืม
จะดูเหมือนเป็นแฟนแหละแต่ว่าผมเชื่อว่ามันล้วนมาจากความรู้สึกที่ว่าเราเอยเรา
อืม
อืมรู้สึก
รักกันเรามีความ
หวังดีต่อ
ดีอะไร
หวังดี
กันเนาะ
เงี้ยใช่
กันแค่ว่าสถานะมันอาจจะยังไม่ใช่แค่นั้นเอง